เอ้ยนี่คุณไปขับรถปาดหน้าลุงกับป้าเขาทำไม
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อก่อน
<laughs> มีเปลี่ยนเสื้อก่อนด้วย
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ คุณไปขับรถปาดหน้าลุงกับป้าเขาทำไมเขาแก่แล้วเผื่อเขาเป็นอะไรขึ้นมาคุณจะทำยังไง ก็เขามาปาดหน้าผมก่อน ผมเรียกให้เขาจอดแล้วเขาไม่ยอมจอดเขาทำรถผมเสียหายเขาต้องรับผิดชอบสิ ผมเรียกเขาจอดเขายกมือไหว้แล้วเขาก็ไปต่อ ผมทำให้เขาหยุด แต่คุณแน่ใจนะว่าคุณจะใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหา ผมไม่รู้ว่าผมทำไปแล้ว บ้านผมอยู่ที่นี่ ถ้าคุณรู้ว่าพ่อผมเป็นใครอ่ะ คุณจะไม่กล้าหือกับผมทำไมพ่อคุณใหญ่มากเหรอ ใช่ใหญ่มาก เท่าไหร่สี่เก้า คุณรู้ไหมว่าวิธีการแก้ไขปัญหาของคุณกับผมน่ะเหมือนกันเลย คุณต่างจากผมแค่คุณมีโอกาสมากกว่าผม และโอกาสที่คุณมีคุณก็ไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเองด้วยซ้ำพ่อแม่คุณปูทางไว้ให้ แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเกิดเข้าไปทำงานรับใช้ประชาชนขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณจะใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหาเหรอ ในขณะเดียวกันถ้าคุณไป